You're listening to A Day Podcast, podcast for all things creative. โรงเรียนนานาชาติ International School Podcast. Learning from the Expats.
สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ผมเบลจิรเดช โอภาสพันวงศ์ บรรณาธิการบริหาร a day ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโรงเรียนนานาชาติ อี พี ศูนย์ นะครับ ซึ่ง อี พี นี้เราจะมาคุยกันถึงเบื้องหลังของรายการชื่อชวนสงสัย อย่างโรงเรียนนานาชาติครับ มันจะเกี่ยวอะไรกับโรงเรียนนานาชาติ มันจะเป็นรายการที่คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนหรือเปล่า หรือมันเกี่ยวอะไรกับการศึกษาหรือเปล่า วันนี้ผมอยู่กับผู้ที่มาเป็น host ของรายการนี้ครับ ก็คือพี่เต้สุผจญ กลิ่นสุวรรณครับผม สวัสดีครับพี่เต้ครับผม
สวัสดีครับบกเบลครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
พี่เต้
ครับผม
โอเค ก็ก่อนอื่นผมขอเท้าความก่อนว่าที่มาที่ไปของรายการนี้มันเป็นยังไง ก็คือเราคุยกันใน
ครับ
ชาว a day ว่า
อืมๆครับ
เฮ้ย เราอยากมีสักรายการหนึ่งที่มันน่าจะช่วยเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษ
อืม ครับ
ไม่ ไม่อยากใช้คำว่าสอนภาษาอังกฤษเนาะ
ไม่ๆ
อยากอยากเพิ่มทักษะทางภาษาสักรายการหนึ่ง
ๆๆ ครับผม
ที่มันไม่เหมือนกับสิ่งที่มีคนทำอยู่แล้ว
อา
เออ ก็ ก็คุยกันอยู่นานว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำยังไง ก็ ก็โยนไอเดียกันบนโต๊ะ แล้วเราก็ย้อนกลับไปสู่สิ่งที่เราสนใจที่สุดแหละ
ครับ
คือคอนเทนต์ภาษาไทยที่พวกเราทำกันเนี่ย เราทำเรื่องอะไรกัน
อืม อืม
เราสนใจเรื่องชีวิตผู้คนเราสนใจเรื่องการออกไปคุยกับคนที่ทำอะไรน่าสนใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ย แล้วถ้าเราเอาไอเดียแบบนี้คงไว้
อืม ๆ
แล้วมาใช้มันเป็นจุดเชื่อมหรือเป็นตัวกลางในการศึกษาหรือเพิ่มเติมทักษะทางภาษาอังกฤษมันจะเป็นยังไง
ครับ โอ้
โอเค อันนี้ก็คือไอเดีย แล้วเราก็เลยนึกถึง อ่ะ แล้วถ้าเราทำแบบนี้
อืม
คนที่จะมาเป็น host
อา
จะต้องเป็นใคร ที่แน่ๆต้องเป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษแน่ๆ
ภาษาอังกฤษต้องพอพูดได้นิดหน่อย
ผมว่าต้องเก่งเลยล่ะอ่า
อ๋อโอเคครับๆอืม
แล้วก็น้องฟานครับ น้องฟานปิติที่เป็นคนดูแลภาพประกอบสวยๆที่เราเห็นกันใน a day ครับ
ครับ น่ารักมากน้องฟาง
ก็เสนอชื่อพี่เต้ขึ้นมา แล้วพวกเราในห้องก็เหมือน
ครับ เต้ไหนวะ
<laughs>
อ๋อ
มีเต้เดียวที่พวกเรานึกถึงครับ
อ๋อครับผม ครับ
ก็ ก็ทุกคนในห้องในตอนนั้นก็เออเห็นตรงกันว่า ใช่ ถ้าได้พี่เต้มาเนี่ย
อืม ๆ
รายการนี้น่าจะภาพที่ออกมาน่าจะเป็นแบบที่พวกเราคิดฝันกันเอาไว้
อืม ครับผม
ตอนที่ติดต่อพี่เต้ไปตอนนั้นก็ยังไม่แน่ใจว่า
ครับผม
เฮ้ย พี่เต้จะเอาด้วยไหม จะ จะมาร่วมสนุกกับเราหรือเปล่า อันนี้
อ๋อเอาครับ ผมตกงานอยู่ครับตอนนั้น ครับ
<laughs> อันนี้ถามพี่เต้นิดนึงครับว่า
ครับผม
ตอนที่ได้รับคำชวนจากจากทางทีม
อืม
a day ที่อยากทำรายการเกี่ยวกับภาษาอังกฤษกัน
ครับ อืม
ตอนนั้นพี่เต้คิดเห็นยังไงครับ พอได้ยินได้ฟังคอนเซปต์แล้ว
คือแค่ได้ยินแบรนด์ a day เนี่ยผมก็ชอบแล้วนะ เพราะจริงๆผมเป็นแฟน a day มาแต่ไหนแต่ไร พอ เอ่อ ได้ชื่อว่าเป็น a day มีพอดแคสต์ ก็ อ้าว โอเค ก็ดี ก็เปลี่ยนแพลตฟอร์ม โอเค ก็น่ารักดี พอมาชวนปุ๊บ เราก็ อ้าว คุยกับ เอ่อ ศรีภรรยานะฮะ ปาล์มชลณัฐ ซึ่งนั่นเขาก็เป็นแฟนพันธุ์ทองแท้ของ a day อยู่พอสมควร พอมาเป็น topic ของการ เอ่อ สัมภาษณ์
ครับ
คอนเซปต์ของรายการที่คุยกันไว้นะฮะเนี่ยที่บกเบลบอกไว้แล้วก็คือเป็นการเชิญ expat ชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยที่เขามีความรู้มี know how มีมุมมอง มีประสบการณ์ มีอะไรที่บางครั้งบางทีเราอาจจะมองย้อนกลับมาในฐานะคนไทย เออว่ะเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยฟังดูแล้วเออมันน่าสนใจนะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมเอาจริงๆเท้าความนิดนึงผมเนี่ยไป
ครับ
ที่ภาษาอังกฤษพอจะพูดได้อยู่บ้างเนี่ยนะครับก็เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยไปโตอเมริกามา แต่มาฟื้นจริงๆ ก็คือตอนเป็นนักข่าวอยู่ที่เนชั่น
อา
นะฮะ
ครับ
พอเนชั่นปลดผมยุบแผนกปุ๊บก็ไปอยู่ ไอ ที วี เข้า ไอ ที วี ได้ทำงานวันจันทร์ อังคารพุธปุ๊บศาลปกครองประทับฟ้อง แปด เดือนต่อมาภาษาจีนวันละคำเจ๊งนะฮะ <laughs> แล้วก็ไปหีไปอยู่ไทย พี บี เอส ก็ไปอยู่โต๊ะข่าวต่างประเทศ แล้วก็แหมอยู่นี่ไม่หนุกอะไรเงี้ย ก็ไปไปไปย้ายไปสายการเมืองนะเป็นสาย นักข่าวสายการเมือง ซึ่งก็ยังพอมีเวลา
อืม
ในอยู่ ก็เลยทำรายการมาตัวชื่อ English Breakfast
ครับ
นะโดยทำกับเพื่อนรักผมชื่อบ๊อบนะซึ่งถ้าบ๊อบยังไม่เสียชีวิตเขาจะต้องเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญของเราในในใน
อืม อืม
โรงเรียนนานาชาติแน่นอน
ครับ
นะฮะซึ่งในในใน การทำ English Breakfast เนี่ยนะฮะเริ่มจากศูนย์เลยเอาจริงๆคือผมเองก็ไม่ได้เป็นคนทำรายการเด็กมาก่อน
อืม
นะฮะบ๊อบเนี่ยทำนิตยสารเขาทำ Nation Junior นะฮะก็ก็ปั้นกันมาเอาลูกตะบ๊อบก็คือไอแพทซึ่งทุกวันนี้กลายเป็นหนุ่มใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ปั้นกันขึ้นมาโดยคอนเซปต์รายการคือต้องการให้เป็นรายการ magazine ที่มีความหลากหลายนะเห็นไหม magazine คล้ายๆ
อืม
a day ละ นะซึ่งหนึ่งใน section หนึ่งที่ผมชอบมากแล้วตอนนี้ English Breakfast ก็ก็ หยุดไปพักใหญ่ๆก่อนอันนี้นี่เพิ่งกลับมาผ่านช่อง วิภานะฮะเป็นแค่มันเป็น โอ ที ที มันอารมณ์เป็น Netflix ของไทย พี บี เอส เนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้เรามี section หนึ่งตลอดที่ทำมาแล้วผมชอบมากเป็นการส่วนตัวชื่อว่า Tea Break
อืม
Tea Break เนี่ยเป็นการเชิญคนที่ภาษาอังกฤษพอใช้ได้แต่มีเรื่องราวมี story มีอะไรที่น่าจะให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้ได้เราก็เชิญมาและในการสัมภาษณ์แต่ละครั้งเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเนื้อรายการจริงๆเราได้ประมาณ เจ็ดแปด นาที
อืม
สำหรับทีวีเนี่ยสิบเอ็ด นาทีเต็มที่ยาวสุดละ มันก็ได้เนื้อที่ค่อนข้างจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับทีวีแต่เวลาออกกองทีเนี่ยกล้องต้องเต็มแสงต้องจัดไมค์ต้องมาครบเซตทุกอย่างต้องมาพิธีกรคือมันวุ่นวายมากแต่เนื้อหาที่เราได้จาก
อืม ครับ
section ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ที่มีค่ามากมันคุ้มค่ามากเราได้มองมุมมองที่แตกต่างของหลายๆคนนะครับผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ถ้าต่างชาติก็โคโคลี
ครับ อืม
นะฮะมี นักร้องอีก สองสาม คนนะฮะคนไทยนี่ก็ก็เยอะหน่อยนะฮะเก็บมาตั้งแต่สุทธิชัยหยุ่นยาวไปจนพี่ฮิวโก้อะไรเงี้ยนะฮะดีเจ
ครับ อืม ครับ
พี เค ซึ่ง ทุกแต่ละคนเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะซึ่งในระหว่างทางเนี่ยก็คือผมกับไอแพทเนี่ยมีหน้าที่แปลภาษาอังกฤษแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่ง
ครับ
format เนี่ยมันมันมัน stand alone ใช้คำนี้เลยมันสามารถที่จะเอาไปขายได้เลย
ครับ
นะแต่ว่าโอเคก็เป็นนั้นว่าพอบ๊อบเสียชีวิตรายการเอ่อ English Breakfast ก็ก็จบไปตอนปลายปี สองพันสิบสี่ นะครับ คราวนี้พอคอนเซปต์ตรงนี้มาแล้วก็นึกถึงช่วงที่เคยทำเลย Tea Break เฮ้ยเราทำได้ เพราะว่าเราเรารู้เลยว่าคือคืออะไรที่ที่คิดว่าทำเนี่ยนะฮะลูกพี่ผมเนี่ยฮะคริสโตเฟอร์ไรท์เนี่ยสนิทกันเรา love love กันเขาเขาสอนผมมาตลอดว่าเต้มึงจำนะบอกในการทำอะไรทุกอย่างเนี่ยนะที่ที่เราจะทำในแวดวงเนี่ยขอสามเอา เอาดัง
ครับ
เอาตังและเอามัน
ครับ
นะฮะเอามันเนี่ยก็คือสนุกอยู่แล้วล่ะนะฮะได้มาเจอผู้คนได้มาสัมภาษณ์แลกเรียนแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆได้เจอผู้คนเนี่ยอันนี้มันสนุกอยู่แล้วนะฮะ เอาตังอันนี้ก็ก็ช่วงนั้นนะฮะก็โมโนมีการดีดนิ้วนะฮะโดยผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการก็เลยทำให้เรียกว่าจบกันไปทั้ง
ครับ
สามร้อย ชีวิตโดยประมาณตอนนั้นนะฮะ ก็เลยเพราะฉะนั้นเออตังก็ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ต้องการนะตอนนี้ <laughs> นะครับแต่ว่าอีกอันนึงก็คือว่าถ้าจะเอาให้มันรายการนี้มันดังและทำได้ดีเนี่ย
อืม
element ต่างๆมันต้องใช่
ครับ
ฟังคอนเซปต์จากทางพี่เบลแล้วก็ทางน้องฟานแล้วก็เพื่อนๆใน a day แล้วบอกเฮ้ยโอเค
อืม
เราน่าจะทำได้และเราน่าจะทำได้ดีด้วยเพราะมันต้องอาศัยทักษะของการเป็นที่ที่ผมพอจะมีก็คือหนึ่งภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็สองก็คือทักษะในการเป็นนักข่าวซึ่งในการซักในการถามในการหยอดมุกเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อจนเกินไปมี
อืม
format ที่มันไม่ไม่ลำบากพี่แพทซึ่งตัดเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยให้เขาไม่แบบมีมีวิธีการทำงานที่ไม่ยากจนเกินไป
อืม ครับ อืม
เราทำได้แล้วเราเชื่อว่าเราน่าจะทำได้ดีประมาณนั้นก็เลยพอพอชวนมาก็
ครับ อืม
say yes ไม่มีลังเลอะไร
ครับ โอเค หลังจากที่ เอ่อ พี่เต้ตอบตกลงครับ
ครับ
เราก็มาพัฒนาคอนเซปต์กันต่อนะว่า คอนเซปต์มันจะเป็นยังไงลงลึกกัน
ครับพัฒนาอยู่ยาวฮะเพราะเพื่อนเราชื่อโควิด สิบเก้า มาพอดีก็เลยนิ่งๆกันไปพักใหญ่ๆฮะ
<chuckles> ใช่ คือเราคุยกันตั้งแต่ช่วงต้นปีเนาะพี่เต้
ใช่
ก็นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเราก็พัฒนาต่างๆ จน จนมัน เห็นชื่อแขกมา
อืมๆครับผม
แขกรับเชิญจะเป็นใคร รายละเอียดรายการเราจะเป็นประมาณไหน อันนี้ผมถามพี่เต้อย่างงี้ครับ
ฮะ
เอ่อ ความจริงอย่างที่ผมบอกไปว่ารายการสอนภาษาอังกฤษเนี่ย เราอยากทำให้มันแตกต่างจากที่มีอยู่คือคืออย่างพี่เต้เองก็อยู่กับแวดวงนี้เนาะ
ครับพี่
ทำรายการ
ฮะ
English Breakfast ที่สอนภาษาอังกฤษเองก็ตาม
ครับ
หรือว่าน่าจะเคยผ่านตารายการแบบนี้ใน ในบ้านเรามาไม่น้อยอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม ฮะ
พี่เต้คิดว่ารายการที่พวกเรากำลัง
อืม
ทำกันอยู่เนี่ยมันแตกต่างหรือมันมีจุดเด่นยังไงครับ ทำไมคนต้องมาฟังรายการนี้
ผมผมเชื่อว่าการที่จะเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะแต่ละคนเนี่ยจะต้องมีเรียกว่าแรงบันดาลใจในการที่จะเรียนแล้วก็ต้องดูว่าสิ่งที่ผลิตออกมานั้นมันถูกจริตเขาหรือเปล่าบางคนถนัดกับเรื่องหนังสือบางคนถนัดการ์ตูน
อืม ครับ
เพื่อนผมบางคนเอ่อเรียนภาษาอังกฤษจากการเล่นเกม
อืม
นะฮะหรือก็อันนี้ผ่านเสียงเพลงผ่านภาพยนตร์เนี่ยมันมีวิธีที่หลากหลายมากหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นการเอ่อบอกเล่าเรื่องราวของบุคคลนะฮะคนที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีได้
ครับ อืม
ซึ่งผมว่าการที่เราเชิญแขกรับเชิญที่เป็น expat โดยเฉพาะนะฮะ
อืม
มา เอ่อ มา มาพูดคุยเนี่ย โดยที่ระหว่างทางเนี่ยก็คือพูดภาษาอังกฤษหมดเลย
อืม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ พูดคุยถึง เอ่อ เรื่องที่อาจจะใกล้ตัวกับคนหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ย ในแต่ละประเด็นแต่ละ guest แต่ละคนเนี่ย มัน มันจะเป็นช่องทางหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยมีความสนใจ บวกกับว่าที่เราคุยกับ เอ่อ ทาง ทางพี่เบลกันไว้นะฮะ ว่า เอ่อ ไม่ใช่แค่จะมีเสียงอย่างเดียว ผมตั้งใจว่ายังไงเสีย มันจะต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น
อืม
เป็น เป็นสคริปต์ เป็นการถอดสคริปต์ออกมาด้วย
ครับผม
เพื่อที่ให้คนที่อาจจะไม่ถนัดมากนักเนี่ย สามารถที่จะปริ้นออกมาเป็น พี ดี เอฟ
ครับอืม
นะครับแล้วก็สามารถอ่านตามไปได้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็อาจจะเป็นอีกช่องทางที่ให้ a day สามารถลงโฆษณาลงไปใน พี ดี เอฟ นั้นด้วย <laughs> อะไรก็เป็น ว่ากันไปนะ เอาใจฝ่าย Marketing นะฮะ
ครับ อืม
คราวนี้พอ พอได้คอนเซปต์ตรงนี้ปุ๊บ เราก็มาคิด เอ๊ะ ไม่น่ายากจนเกินไป คราวนี้มันอยู่ที่ว่า taste ละ อยู่ที่ว่าเรา
อืม
เรามีวัตถุดิบแล้ว และเรามีพ่อครัวแล้ว
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรุงรสชาตินี้ให้มันอร่อยในระดับที่พอดีพอดี ไม่เยอะจนเกินไปไม่
อืม
เอ่อ เรียกว่าไม่ greasy เลี่ยนจนเกินไป ทำไงให้มันไม่เผ็ด ไม่เค็ม ไม่หวาน ให้มันกลมกล่อมพอดีพอดีนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็ เอ่อ นั่นก็คือช่วงหนึ่งที่เราคงต้องมีการเรียนรู้ เพราะผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังไปฟัง อี พี หนึ่ง
ครับ
สอง สาม จนทั้งถึง อี พี ถ้ามันมีต่อไปเรื่อยๆ ยี่สิบกว่า
อืม
สามสิบ กว่า ห้าสิบ อี พี ร้อย เนี่ย มันจะมีการปรับไปตลอดเวลาเพื่อให้สอดคล้องกับ feedback ที่กลับมาจากผู้ชมอยู่แล้ว
อืม
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งอย่างหนึ่งที่ ที่ ที่ผมชอบมากเกี่ยวกับทีม a day คือเขา open นะฮะ พี่ทั้งพี่เบล
ครับ
ทั้งบกเบล ทั้ง เอ่อ พี่ฟานเนี่ย เขาก็บอกอ่ะ มีไอเดียอะไรก็โยนกันมา แล้วก็ แล้วก็เปิดรับ
ครับอืม
นะ เพราะผมเชื่อว่าการเรียนภาษาอังกฤษผ่านการสัมภาษณ์คนที่มีความหลากหลาย
อืม
นะ แต่ละคนที่เราเชิญมาที่เราคิดกันไว้เล่น คิดกันไว้เล่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอาชีพ
ครับ
นะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ นักสะสมการ์ตูนไทย
อืม
จะเป็น เอ่อ คนที่เรียกว่าเป็นมือวางอันดับต้นๆในการลงเสียงโฆษณา
อืม
อะไรเงี้ย หรือว่าอีกหลายๆสตอรี่ที่ผู้คนเหล่านี้เขา
อืม
เขาเก็บไว้เยอะมากเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะสามารถเอามาบอกเล่า
ครับ
เรื่องราวและทำให้คนเนี่ยสนใจที่จะฟังและเรียนภาษาอังกฤษไประหว่างทางได้ด้วยครับ
ครับ อันนี้ขอขยายที่ตะกี้พี่เต้ว่านิดหนึ่งที่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีถอดเป็นสคริปต์ออกมาอะไรครับ
ฮะฮะ ใช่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 
อันนี้บอกท่านผู้ฟังเอาไว้เลย ก็คือรายการนี้จะเป็นรายการที่เรามีเอกสาร
โอ้ยยะ
ประกอบการอ่านเนาะ ให้ดาวน์โหลดไปได้
ใช่ ครับ
ระหว่างที่ฟัง ระหว่างพี่ พี่เต้คุยกับแขกรับเชิญเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะมีการถอดบทสนท บทสนทนา
มี มีมี แต่ไม่แปลให้นะ
มา
แปลปวดหัวเอา
อามีให้อ่าน
เอาเอาภาษาอังกฤษดิบๆไป
อา แล้ว แล้วก็มีคำศัพท์บางคำที่
<chuckles>
ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยคำนี้ควรรู้ประกบไปด้วย
ครับ อ่า
อะไรเงี้ย
ถูก ถูก ถูก
อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรูปแบบการเรียนภาษาแบบฟังประสบการณ์ไป
ใช่ใช่
คือถ้าใครฟังออกก็ได้ประสบการณ์ชีวิตได้แรงบันดาลใจได้อะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ
ได้ความรู้ความคิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วน ส่วนคนที่อาจจะภาษาอังกฤษยังไม่แข็งแรงอยากพัฒนาทักษะ
ฮะ
ก็สามารถอ่านไปได้ แล้วก็ดูคำศัพท์ไปได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ๆ ซึ่งจริงๆ จริงๆ แล้ว เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ มันหลายๆอย่างในการผลิตสื่อเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายเป๊ะ
ครับ
นะฮะหลายๆครั้งที่เราเห็นละครหลังข่าวมาซึ่งเราก็กลุ่มเป้าหมายก็คือเหล่าแม่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะคนที่แบบอยู่นั้นแต่กลายว่าเด็กจำนวนไม่น้อยวัยรุ่นจำนวนน้อยก็ดูก็ชอบละครช่องสามละครช่องวันกันอะไรอย่างงี้นะฮะ
อืม ครับ อืม อืม
ตอนทำ English Breakfast อะพี่เดียวพี่เบลเชื่อไหมจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไม่คาดคิดเลยไม่นึกเลยว่าเขาจะมาดูรายการเราเพื่อหวังจะไปพัฒนาตัวเองเราโอเคทำ
อืม
English Breakfast มานะฮะแน่นอนต้องมีเด็กและเยาวชนต้องมีครูที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปสอนเด็กต่อนะต้องมีคนที่อยากอยากได้ความภาษาอังกฤษเก่งแล้วแต่อยากดูอะไรตลกตลกสนุกสนุกโอเค
ครับ อืม อืม ครับ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่เราตกใจมากพี่
ใครครับ?
expat เองต่างชาติที่มาดู
อืม
English Breakfast เขาเนี่ยเป็นเจ้าของภาษาแต่มาดูเพื่อที่จะพัฒนาภาษาไทย
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นผมผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้ที่เราคิดกันไว้โรงเรียนนานาชาติเนี่ยซึ่งเราวางคอนเซปต์ไว้ว่าโอเควางกลุ่มเป้าหมายว่าต้องเป็น
อืม อา ๆๆ
early jobber เป็นคนที่สนใจพอดแคสต์เป็นคนที่อย่างน้อยต้องมี
ครับ อืม ๆ
เข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตได้เป็นคนอะไรเงี้ย
ครับ
เราอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เรานึกไม่ถึงซึ่งเราตอนนี้ก็ยังไม่รู้เป็นใครนะ
เออ เออ ๆ เออ ๆ
เออที่เขาอาจจะหยิบสิ่งนี้ไปเพื่อเอาไปเป็นประโยชน์
เออ
อืม
อาจจะเป็นรายการระดับโลกก็ได้ มีชาวต่างชาติครับ
why not
เพราะมันไม่มีพรมแดนกั้น
เออ อันนี้เรื่องจริง
อีกแล้วเนาะ พอดแคสต์ใครอยู่ประเทศไหนก็ฟังได้
ใช่ครับ จริงฮะ
เออ น่าสนใจครับ น่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ลืมมองกลุ่ม target นี้เหมือนกันเออ
ใช่ใช่ใช่
ๆพอพี่เต้ว่านี่ใช่เลย แล้วผมก็สนใจที่ตะกี้พี่เต้พูดประโยคนึงขึ้นมา
ครับ
พูดถึงเรื่องการเรียนรู้เนาะระหว่างที่เราทำไปก็เรียนรู้ไป
ครับ ครับผม
ผมถามพี่เต้ครับว่ามัน
ครับผม
ไอ้เรื่องการเรียนรู้เนี่ยมันเชื่อมโยงอะไรกับตัวชื่อรายการไหมครับ โรงเรียนนานาชาติ
โอ
ทำไม
้
ทำไม อันนี้ถามพี่เต้ว่าทำไมตอนที่พวกเราตกลงคุยกันเรื่องชื่อ
ครับผม
เราถึงเห็นพ้องกันว่า เฮ้ย ใช้ชื่อโรงเรียนนานาชาติครับ
นะฮะเพราะการการเป็นโรงเรียนนานาชาติเนี่ยหมายถึงว่าเราจะเรียนรู้จากความเป็นอินเตอร์นะฮะไม่ใช่แค่อินเตอร์จากแขกรับเชิญที่เป็นชาวต่างชาติไม่ใช่อินเตอร์แค่ประเด็นที่เขาพูดถึงซึ่งค่อนข้างจะเป็นสากลไม่ใช่แค่ประเด็นที่เป็นประเด็นไทยๆแต่มองในมิติของต่างชาติมองเข้ามานะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้ด้วยนะฮะจากรายการนี้ก็คือได้มุมมองว่าแล้วเขาล่ะในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไร
อืม ครับ อืม อืม อืม
จากการมาอยู่เมืองไทยนะฮะผมเคยมีโอกาสคุยกับคนญี่ปุ่นจำนวนไม่น้อยที่เขาพูดตรงกันมี
อืม
สองสาม เจ้าที่บอกว่าชอบเมืองไทยมากชอบเพราะอะไรชอบเพราะความสบายๆและ
อืม อืม
อาจจะพูดไปอาจจะจะจะแทงใจดำบางคน
ครับ
อาจจะเป็นความไม่ค่อยมีระเบียบกับสังคมไทยเขาบอกว่ามันเป็นความสวยงาม
อืม อืม
ทุกคนเป็นมี nature มีออกตัวเองอย่างเต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับเพราะนั่นคือการเป็นโรงเรียนนานาชาติเนี่ยผมมองว่าจะเป็นการที่ทุกคนเนี่ยได้มาเรียนรู้และแบ่งปันประสบการณ์จากกัน
อืม ครับ
นะฮะและรวมถึงว่าการที่สิ่งนี้จะไปอยู่ใน outlet ต่างๆของทาง a day เนี่ย
อืม
เราจะมีผมเชื่อเหลือเกินว่าจะมีนะฮะป่านนี้คงมีแล้วล่ะกว่าที่คุณผู้ฟังจำนวนไม่น้อยมาเพิ่งมาฟัง
อืม
อี พี ศูนย์เนี่ย
อืม
ป่านนี้มีแล้วล่ะคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดจากคนฟังแล้วเอ้ยอยากจะเพิ่มเติมประเด็นนี้
ครับ อืม
คนนี้พูดถึงการเป็นนักบินเอ้ยนี่ฉันจริงๆแล้วเนี่ยเคยรู้หรือเปล่ามีสิ่งนี้ซึ่งผมมองว่าการได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในความหลากหลายของวัฒนธรรมภาษา
อืม
ในในอาชีพอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความเป็นเป็นเป็นอะไรที่อินเตอร์สุดๆเลยนะครับซึ่งซึ่งผมมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะที่ที่น่าจะ
ครับ อืม ครับ ครับ
นะเหมาะกับการมาซื้อสปอนเซอร์ซื้อ
อืม
ad มากๆนะครับ พูดไปถึงเนี่ยเราเอเจนซี่ทั้งหลายนะฮะ
<laughs> อา ฝากไว้ในอ้อมใจด้วย
ครับ ออกฝากไว้เลยนะฮะเอาใจอย่างเดียวไม่พอเอาเงินมาด้วย
<chuckles> <laughs> ครับ สุดท้ายผมถามพี่เต้อย่างงี้ครับ
ครับพี่
เอ่อ ผมเชื่อว่าพอฟังมาถึงตรงนี้หลาย ๆ คนคงอยากฟัง อยากฟังแหละ
อืม
เอ่อ กับคนที่ภาษาอังกฤษของเขาอาจจะไม่แข็งแรง
ครับผม
อาจจะฟังได้ไม่ทุกคำเลยเนี่ย
ไม่ทุกคำใช่ไหม
อืม เขาจะสามารถมาฟังรายการนี้ได้ไหม แล้วรายการนี้มันจะมีประโยชน์กับเขายังไงครับ?
ครับ พี่เบลรู้ไหมว่าผมเริ่มการพัฒนาภาษาอังกฤษชีวิตส่วนตัวผมเองเนี่ยด้วยคำภาษาอังกฤษแค่ สองคำ คือ water และ
อืม
restroom เด็กไทยคนหนึ่งซึ่งกินปลาทูในอ่าวไทย ฝากเงินกับธนาคารกสิกรไทย
อื้อฮือ อื้อฮือ
วันหนึ่งขึ้นเครื่องบินการบินไทยไปมหานครนิวยอร์กขับรถแล่นลงมามาอยู่ที่พ่อผมเนี่ยตอนนั้นได้ทุนไปเรียนอยู่ที่เวอร์จิเนีย ที่อเมริกาติดติดกับวอชิงตันดีซีไปด้วยการที่เป็นเหมือนกะเหรี่ยงคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้ภาษาอังกฤษเลย
อืม
เลยนะฮะจนกระทั่งครั้งแรกที่ผมเรียนรู้ภาษาอังกฤษคือตอนที่อยู่บนทริปแล้ว
อืม อืม
แม่ผมบอกว่าผมบอกแม่ผมบอกว่าหิวน้ำแม่บอกนี่ลูกหนูไปหาพี่คนนั้นนะ แล้วก็ไปบอกเขาว่า water สำเนียงอย่างนี้เลยนะพี่เบล
อืม
water สำเนียงแบบบ้านๆแบบโตเทเวศแบบแม่ผมเลยอะ
อา
เออผมก็อ่าโอเคก็ลองดูนั่นคือครั้งแรกในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ
water เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไม่เคยรู้ว่าภาษาอังกฤษมันมันมันคืออะไรขึ้น
อืม
เด็กหกขวบคนหนึ่งซึ่ง
อืม
ดูหนังฝรั่งแต่ทุกอย่างพากย์ภาษาไทยหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหน้าตาอย่างเงี้ยเออผมสีทองทองไม่เหมือนคนแถวบ้านเรานะมีหนวดเคราเยอะแยะเนี่ยแต่เขาก็พูดภาษาไทย
อืม อืม
อ่าปากกับเสียงอาจจะไม่ตรงกันมั่งอะไรก็ว่ากันไป ไปขอวีซ่าที่สถานทูตอเมริกันตกใจมากเฮ้ยเออฝรั่งคนแรกในชีวิตที่เจอในระยะประชิดเขาพูดภาษาไทยใส่ผม
ครับ อื้อฮือ
เออสัมภาษณ์แม่บอกอาคุณพดุงศรีจะตามสามีไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่ออะไรเงี้ยนึกออกปะผมก็เข้าใจว่าเฮ้ยชีวิตนี้แม่งง่ายไม่มีอะไรหรอก
<chuckles> อา ๆ อา
และนั่นแหละคือปัญหาคือการอยู่ใน comfort zone การอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันสบายอ่ะใช่ไหมเราจะไปเราจะไปดิ้นรนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองทำไมในเมื่อสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้ใช่ไหมฝรั่งก็บอก
อืม ครับ
if it's not broken don't fix it ใช่ไหมจะไปจะไปทำเพื่ออะไร
อืม
แต่พอผมไปหยุดถูกปล่อยลงปุ้งในโรงเรียนวันแรก พ่อผมสอนไป บอกเต้เต้ฟังนะลูกนะ วันนี้หนูไปโรงเรียนนะ เขาจะไม่พูดภาษาไทยครับคุณพ่อครับ หนูฟังจำไว้สองคำ water อ่ะครับจำได้ครับคำนี้แปลว่าน้ำหนูหิวน้ำหนูบอกครูว่า water ครับ water ครับกับอีกคำหนึ่งถ้าหนูปวดฉี่ปวดอึบอกว่า restroom ครับ restroom ครับ water restroom water restroom water restroom ไปถึงในห้องเรียน เฮ้ย ตกใจ อันเนี้ยโรงเรียนอินเตอร์ของจริง
อืม
โดยที่ไม่ต้องบอกด้วยว่า international school ผมเข้าไปเนี่ย ผมเจอเพื่อนโบลิเวีย เจอเพื่อนญี่ปุ่น
อา ครับ
นะฮะ เจอเขมรคนหนึ่งนะไอ้แซมเนง
อืม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขมรชื่อแซมเนงถ้ามันอยู่เมืองไทยมันชื่อไอ้สำเนียง
อา
แต่ไปอยู่อเมริกาชื่อไอ้แซมนะแซมเนงนะฮะ
<chuckles> เออๆ
แล้วก็แล้วก็อันนั้นคือของจริงเลย ผมตกใจมากพี่ แล้วไปวันแรก ผมก็อยากลองของ
ครับ
ไม่ได้หิวน้ำหรอกนะแต่เงียบมาทั้งวันแล้วเพราะพูดกับใครไม่รู้เรื่องเขาทำอะไรก็ทำอ่านั่งเหมือนวงกลมอ่ะนั่งตบมือกูก็ตบอ่าโอเคร้องเพลงเอาวิ่งเป่านกหวีดปี๊ดเด็กออกไปวิ่งเล่นชิงช้าเอาไปด้วย
อืม
เป่าปี๊ดอีกครึ่งชั่วโมงเอาวิ่งกลับมาเอากูกลับด้วยก็ได้ไฟไหม้หรือว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยจนกระทั่ง บอกว่า water กลางห้องด้วยความที่อยากลองของ ครูก็พาไปดื่มน้ำนะแกก็ดีใจนะมิสมิสเอเดรียนยังจำชื่อนางได้อยู่นะฮะป่านนี้ก็เสียไปนานแล้วมิสเอเดรียนเนี่ยก็พาไปดื่มน้ำแล้วก็โอ้เต็มท้องน้อยเลยไปกลับมาอีกทีพี่เชื่อไหมผมลืมคำว่าห้องน้ำผมลืมไปเฉยเลยเอ้ยพ่อเพิ่งสอนมาแค่มันคืออะไรวะจำได้ว่ามันสองพยางค์เหมือนกันแต่จำไม่ได้อะ
อา อืม ครับ
เออแล้วผมก็เลยบอกครูว่า water
อืม
ว่าคือจำได้ว่าหลังก๊อกน้ำนั่นน่ะมันมีห้องน้ำอยู่
อ๋อ
ผมบอก water กะว่าจะเออวิ่งไปฉี่แป๊บๆครูมิสเอเดียนไม่รู้เรื่องหรอกมิสเอเดียนหาว่าเราเรียกว่า play hooky play hooky ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทยคือโดดเรียน
อา
จะหาเรื่องแวบอะนางก็ไม่ให้ไปแล้วก็เฮ้ยปวดฉี่อะทำยังไงอะมันมันกูกูกูพูดไม่ได้กูผิดเพราะวันเนี้ยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป ซึ่งสุดท้ายก็ต้องรอถึงบ่ายสาม
อืม
นกหวีดดังปื๊ดโอเคระฆังดัง ผมก็วิ่งเข้าห้องน้ำจากการอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ใช่คุ้นเคย เป็นที่ที่เราไม่ได้อยากมา แต่แรกเป็นที่ที่เราห่างจากยาย เป็นที่ที่เราไม่มีแม้กระทั่งอาหารง่ายๆ อย่างปลาทูกิน ผมต้องไปกินอะไรวะเนี่ยไอ้แป้งนี่มันหนาๆมีอะไรเหนอะๆมีผักด้วยเออพิซซ่างงอะอะไรอะเฮ้ยจริงเหรอที่นี่เขาไม่กินน้ำเหรอเด็กต้องดื่มนมตายละมันไม่ใช่แค่เรื่องภาษาพี่มันเป็นเรื่องของ cultural shock ด้วย ตกใจสุดๆ
อืม
แต่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเราตกลงไปในน้ำแล้วมีอยู่สองทางเลือก it's either you swim or you drown ว่ายหรือจม ผมเลือกที่จะว่าย และการว่ายในในสิ่งแวดล้อมทั้งหมดที่ผมมีเนี่ยผมใช้เวลาแค่ หก เดือนพี่เดียวพี่บอก
อืม
หกเดือนคือเอาคิดง่ายหกเดือนคือช่วงระบาดของโควิดบ้านเราอ่ะประมาณประมาณนั้นแหละช่วงช่วงเนี่ยเราจะเห็นภาพนะฮะหกเดือนเนี่ยผมสามารถที่จะ
ครับ
pick up บทสนทนา you know that that you know Tete that Thai boy that came เฮ้ยนินทากูนี่ว่าเริ่มรู้แล้ว เริ่มสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นเริ่มที่จะด่าภาษาอังกฤษได้คล่องขึ้น
อืม ครับ
ผ่านไปแค่หนึ่งปีพี่เบลหนึ่งปีผ่านไปไวเหมือนโกหกไม่น่าเชื่อ ผมสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษทันทีว่าถ้าพี่คุยโทรศัพท์ผมเนี่ยพี่ไม่สามารถรู้เลยว่าผมเป็นคนไทย
อืม
มันโดน Americanize โดนทุกอย่างไปหมดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผมเริ่มจากคำแค่
อืม
สองคำเนี่ย และผมวันนี้เนี่ยมาเป็นพี่เต้ English Breakfast
อืมครับ
แล้วก็รวมถึงพี่เต้ Movie Language ในช่อง Mono ยี่สิบเก้า เป็นผู้ประกาศข่าววิทยุ และโทรทัศน์ภาคภาษาอังกฤษ
อืม
สามารถที่จะขึ้นเวทีและแปลอังกฤษเป็นไทยไทยอังกฤษได้ทันที spontaneous นะฮะมีโอกาสได้เป็นล่ามให้คนระดับรัฐมนตรี เพราะเนื่องจากวันนั้นแกไม่ได้พกล่ามไปอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าถ้าผมเริ่มด้วยต้นทุนแค่ สองคำผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ทุกๆท่านที่ฟังอยู่เนี่ยนะฮะถ้าท่านน่าจะมีคลังคำศัพท์อยู่เนี่ยต้องมี
อืม
ห้าร้อย พันสองพัน
อืม
สามพัน ห้าพัน โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว ท่านสามารถที่จะขยับไปอีก step หนึ่งได้สบายๆ ท่านฟังไปเรื่อยพัฒนาตัวไปเรื่อยเนี่ยหกเดือนปีหนึ่ง
อืม อืม
อาจจะเก่งเกินกว่าคนไทยที่เก่งภาษาอังกฤษหลายๆคน
อืม ครับ
ขอเพียงแค่มีความตั้งใจ และผมหวังเป็นยิ่งว่ารายการโรงเรียนนานาชาติเนี่ยซึ่งเราจัดหนักจัดเต็มให้ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ผสมกลมเกลียวให้มันกลมกล่อมขนาดนี้เนี่ยหวังว่ามันจะน่าจะสามารถเป็นสื่อที่ดีในการที่จะ สอนภาษาอังกฤษในมิตินั้น
ครับ
บอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์เหตุการณ์ผ่านตัวละครที่เราเชิญมาแต่ อี พี ในมิตินั้น
อืม
และแน่นอนที่สุดนะฮะ ความสนุกสนานที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้แบ่งปันกันนะ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นสื่อที่ดีในในที่มีหลากหลายประโยชน์ที่น่าจะสามารถ เอ่อ เอาไปรับฟังอย่างต่อเนื่องได้ครับ ก็ต้องขอบคุณทาง a day นะฮะ ที่เอ่อชวนผมมาร่วมโปรเจกต์นี้
<laughs> ครับ ฟังถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนคงเฝ้ารอ อี พี หนึ่ง กันแหละ ฟังถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าผู้ฟังหลายคนคงอยากฟังและก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการโรงเรียนนานาชาติของพี่เต้สุผจญได้ทางเพจ
ครับ อืม ครับ
a day
ครับ
นะครับ ในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนจะได้ฟังกันพร้อมกับ
เย้
เอ่อ ไอตัวเอกสารประกอบการอ่านที่ที่จะมีคำศัพท์ต่างๆ
น่าน
มีการถอดบทสนทนามาให้อ่านไปประกอบการฟังด้วยนะครับ
ครับ อืมๆครับผม
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้มากที่มาช่วย
ครับ
เล่าที่มาที่ไปของรายการ
<chuckles> ขอบคุณบก.
นะครับ
เบลครับ <chuckles>
ก็โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกคนด้วยครับผม แล้วพบกันในรายการโรงเรียนนานาชาติ อี พี หนึ่ง ครับ
เจอกันครับ สวัสดีครับ
ติดตาม A Day Podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ A Day Magazine YouTube Channel.